Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่โดยอาจารย์อิเคดะ ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ 31 การต่อสู้ในเรือนจำของอาจารย์ผู้มีพระคุณ ผม นายจรูญ บูรณประดิษฐ์กุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ไม่มีบ่อเกิดแห่งความภาคภูมิใจใดยิ่งใหญ่ไปกว่าชีวิตที่ได้อุทิศในการรับใช้อาจารย์ที่เคารพยิ่ง นี่คือความจริงแท้แน่นอนสำหรับอาจารย์อิเคดะ ไม่มียุวชนคนใดที่สามารถเปี่ยมล้นไปด้วยความกระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาได้เช่นเดียวกับผู้ที่ดำเนินไปตามหนทางแห่งอาจารย์กับศิษย์ จึงเป็นเกียรติยศอย่างสูงสุดของอาจารย์อิเคดะที่สามารถเงยหน้ามองอาจารย์โทดะได้ราวกับเป็นคุณพ่อ และเดินบนหนทางของพุทธธรรมแห่งอาจารย์กับศิษย์อย่างเคร่งครัดและเอาจริงเอาจัง ท่านใช้ชีวิตอยู่กับอาจารย์โทดะและได้ต่อสู้เพื่อประกาศความถูกต้องของอาจารย์โทดะไปสู่ทั่วโลก หลังออกจากเรือนจำช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง อาจารย์โทดะเริ่มก่อตั้งสมาคมโซคาขึ้นใหม่อีกครั้ง ท่านต้องเข้าร่วมในการต่อสู้อย่างดุเดือดทุกวัน เป็นการต่อสู้อย่างทรหดโดยไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกครั้งที่ล้มลง ท่านก็เพียงรีบลุกขึ้นมาและสู้ต่อไป ไม่มีทางหนีพ้นสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เลวร้ายหลังสงครามไปได้ ไม่มีที่ให้หลบลี้หนีภัยที่ปลอดภัย การยืนหยัดเพียงผู้เดียวของอาจารย์โทดะด้วยความปรารถนาในขณะนั้นคือ การต่อสู้ที่ไม่ยอมให้อุปสรรคใดๆมาขัดขวาง เพื่อเปิดอนาคตของสมาคมโซคา วันที่ 6 กรกฎาคม ปี 1943 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอาจารย์โทดะถูกจับกุมพร้อมอาจารย์มาคิงุจิซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านในข้อหาปฏิเสธต่อข้อเรียกร้องของเจ้าหน้าที่ทหารญี่ปุ่นและการพยายามปกป้องอิสรภาพในการนับถือศาสนาของประชาชนญี่ปุ่น อาจารย์โทดะเล่าถึงประสบการณ์ในเรือนจำให้ฟังอยู่บ่อยๆ ด้วยบุคลิกที่มีอารมณ์ขันว่า เพื่อนร่วมห้องขังของท่านมีเพียงชนิดเดียวคือเหา และอาหารก็บูดเน่าซึ่งท่านต้องหลับตากล้ำกลืนลงไปท่านกล่าวว่า คนส่วนใหญ่ทนได้ไม่ถึง1 สัปดาห์แต่ผมอยู่ในคุก2 ปีมันช่างหนักหนาสาหัส แต่มาคิดดูตอนนี้ผมได้อะไรมากมายจากประสบการณ์ในครั้งนั้น หากไม่มี2 ปีของชีวิตที่ยากลำบากในคุก ผมคงไม่ตื่นรู้ถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่ของพุทธธรรม ผมคงไม่สามารถอุทิศชีวิตแก่เป้าหมายที่สูงสุดและสูงส่งที่สุดได้ อาจารย์โทดะถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายรักษาความสงบ เพราะชักชวนประชาชนจำนวนมากให้หันมานับถือพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และชี้แนะพวกเขาให้ทิ้งผ้ายันชินโตที่รัฐบาลทหารสั่งให้แจกทุกครัวเรือน แม้กระทั่งตอนที่อยู่ในเรือนจำ อาจารย์โทดะได้พูดถึงพุทธธรรมอย่างไม่ปิดบังซ่อนเร้น แก่พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่เรือนจำ ท่านพยายามที่จะเปลี่ยนความเชื่อของพวกเขา หนึ่งในเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นเล่าว่า ขณะที่เขาเดินผ่านห้องขังของอาจารย์โทดะในรอบตรวจของเขา เขามักได้ยินเสียงอาจารย์โทดะสวดไดโมคุอย่างมีพลัง เมื่อเจ้าหน้าที่คนนี้มองเข้าไป ก็จะเห็นท่านนั่งตัวตรงและสวดมนต์พร้อมถือรูปประคำที่ทำด้วยฝาขวดนมอยู่ในมือ บนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าท่านมีหนังสือสัทธรรมปุณฑริกสูตร ขณะอยู่ในเรือนจำ อาจารย์โทดะได้อ่านสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซ้ำแล้วซ้ำอีก และสวดไดโมคุด้วยความพยายามที่จะเข้าใจแก่นของสัทธรรมปุณฑริกสูตรให้ได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน อาจารย์โทดะก็ตระหนักได้ทันทีว่า พระพุทธะก็คือชีวิต พวกเราทุกคนล้วนเป็นพระพุทธะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในต้นฤดูใบไม้ผลิปี 1944 ในชั่วขณะนั้น พุทธธรรมจึงได้เกิดใหม่ในยุคปัจจุบัน แก่นของสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็ถูกทำให้เข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายสำหรับประชาชนในทันใด ปัจจุบัน ความศรัทธาและความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ของอาจารย์โทดะ ดังกึกก้องอย่างทรงพลังไปทั่วโลก และทุกคนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญท่าน และพบกับ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ